Definitely don't want to leave.
Death lurks around every corner.
บ้านผีสิง นอกจากในหนังสือนวนิยายสยองขวัญแล้ว การไปเยี่ยมชมบ้านผีสิงตามสวนสนุกของแต่ละพื้นที่ ดูจะเป็นอีกหนึ่งความเพลิดเพลินของใครหลายๆคน และคงขาดที่นี่ไปไม่ได้ Haunted Mansion หรือคฤหาสน์ผีสิง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเครื่องเล่นสุดคลาสสิกของสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ ที่มอบความสนุกชวนขนหัวลุกให้กับนักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน และถูกนำไปติดตั้งในสวนสนุกของดิสนีย์อีกหลายแห่ง ความโด่งดังที่ทำให้ใครหลายๆคนอยากมาเยี่ยมเยือนคฤหาสน์แห่งนี้ โดยได้มาร์คเดวิดและคอสโคสพวกเขาคือชายสองคนที่เข้ามากำหนดทิศทางของเครื่องเล่นเครื่องนี้ โดยเฉพาะการเลือกบรรยากาศของเครื่องเล่น ว่าควรจะเน้นความสยองสร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้ชม หรือใช้ความตลกขบขันในการสร้างความสนุกสนาน จนสุดท้าย พวกเขาก็ผสมผสานความน่ากลัวและอารมณ์ขันเข้าไว้ด้วยกัน โดย Haunted Mansion ได้เปิดต้อนรับเหล่ามนุษย์ในวันที่ 9 สิงหาคม ปี 1969 โดยมีวิญญาณสุขสุดหลอน 99 ตน คอยต้อนรับและหลอกหลอนผู้มาเยือน ด้วยการผสมผสานความสยองขวัญและตลกขบขันไว้อย่างลงตัว ก็ส่งผลให้เครื่องเล่นเครื่องนี้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นฉบับภาพยนตร์อย่าง Haunted Mansion ที่ออกฉายเมื่อปี 2003 โดยได้เอ็ดดี้ เมอร์ฟี่มาเป็นนักแสดงนำ แต่หนังกลับไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จนเวลาล่วงเลยมาในปี 2023 คฤหาสน์ผีสิงแห่งนี้ก็ได้กลับมาบนจอภาพยนตร์อีกครั้งใน Haunted Mansion ฉบับรีบูต บ้านผีสิงไม่ได้มีอยู่เพียงสวนสนุกแห่งเดียวเท่านั้น กลับกันบ้านผีสิงคือสถานที่ที่มีความโด่งดังในเรื่องของความเฮี้ยนและความน่ากลัว รวมไปถึงประวัติความเป็นมาของแต่ละสถานที่ก็ทำให้คนหลายคนต้องการที่จะเข้าไปลองดี หรือเพื่อพิสูจน์ถึงความน่าสะพรึงกลัวของบ้านหลังนั้น บ้านที่เขาว่ากันว่ามีผีอาศัยอยู่ วินเชสเตอร์ ปี 2018 บ้านวินเชสเตอร์ หรือคฤหาสน์อาถรรพ์ในตำนานที่ถูกขนานนามว่า ลึกลับและพิศวงที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่เมืองซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นของซาร่า วินเชสเตอร์ แม่สาวเจ้าของอาณาจักรปืนไรเฟิลวินเชสเตอร์ โดยสถาปัตยกรรมนี้ก่อสร้างตามสไตล์วิกตอเรียน ด้วยความลึกลับอันน่าพิศวงทำให้ถูกยกย่องเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ และเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าเยี่ยมชม โดยมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าบ้านหลังนี้ถูกซาร่าวินเชสเตอร์ออกแบบขึ้นเพื่อกักขังวิญญาณอาฆาต ที่ถูกปืนจากบริษัทสามีของเธอฆ่าตาย และว่ากันว่าสาเหตุที่คฤหาสน์แห่งนี้ไม่เคยหยุดสร้าง เพราะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ หน้าต่างที่มองออกไปมีแต่ผนังอีกห้อง บันไดที่ทอดไปสู่เพดานแต่ไม่มีห้องอะไรเลย ประตูที่เปิดไปแล้วมีแต่กำแพงโล่ง ตลอด 36 ปีเต็ม บ้านหลังนี้ถูกก่อสร้างไปทั้งหมด 7 ชั้น 160 ห้อง มีประตูเกือบพันบาน มีหน้าต่างกว่าหมื่นบาน และมีขนาดของตัวบ้านที่ขยายกินพื้นที่ไปกว่า 4.5 เอเคอร์ โดยทำการก่อสร้างบ้านหลังนี้อย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่มีการหยุดพักจนกระทั่งในวันสุดท้าย 15 กันยายน ปีค.ศ. 1922 ขณะที่ช่างไม้กำลังต่อเติมบ้านอยู่นั่นเอง ฟ้าก็ได้ผ่าลงมาใกล้ๆกับที่ช่างไม้ทำงานอยู่ ช่างไม้ทั้งสองเกิดความกลัวและไม่ได้ทำงานต่อให้สำเร็จ คืนนั้นเอง ซาร่าก็ได้จากโลกนี้ไปในวัย 83 ปี ผู้คนต่างล่ำลือกันว่าที่เธอเสียชีวิตนั้นเป็นเพราะการหยุดต่อเติมบ้านที่มีความพิศวงแห่งนี้นั่นเอง The Conjuring ปี 2013 The Conjuring คนเรียกผี ว่าด้วยเหตุการณ์ประหลาดในบ้านของครอบครัวเพอร์รอน ที่โรดไอแลนด์ในปี 1971 เมื่อโรเจอร์ แคโรลีน และลูกสาวทั้ง 5 คนย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ แต่กลับต้องพบกับสิ่งลี้ลับ ที่ยังคงครอบครองณพื้นที่แห่งนั้น และพร้อมที่จะฆ่าชีวิตพวกเขาทุกคน เบธชิบ้าคือคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดฆ่าลูกน้อยตัวเองเพื่อสังเวยซาตาน และเป็นวิญญาณที่ตามอาฆาตหลอกหลอนคนที่เข้ามาในพื้นที่บ้านของเธอ แคโรลีน เพอร์รอน บอกเรื่องที่เหนือธรรมชาติกับเอ็ดและลอเรน วอร์เรนว่าขณะที่เธอนอนอยู่บนโซฟา จู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีของแหลมทิ่มลงบนตัวเธอ เธอจึงสะดุ้งตื่น และเมื่อสังเกตก็พบรอยช้ำราวกับมีเข็มเย็บผ้าขนาดใหญ่ ได้ทิ่มลงบนตัวเธอ ภายในห้องใต้ดินนั้นยังมีสิ่งของบางส่วนของพวกเขาที่หลงเหลืออยู่ และมี The Black Book of Barreville ซึ่งเป็นสมุดบันทึกสาธารณะของเมืองนี้ที่เผยให้เห็นว่าบ้านหลังนี้เคยมีคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นหลายคดี เช่น การฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอ ฆ่าข่มขืน หรือแม้กระทั่งมีคนหายสาบสูญ สุดท้ายแล้วครอบครัวเพอร์รอนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นเวลากว่า 10 ปี ก่อนที่พวกเขาจะย้ายออกไปจากบ้านอาถรรพ์และทิ้งเรื่องราวที่ชวนคนหัวลุกไว้ณบ้านแห่งนี้ โปรโตไกส์ ปี 1982 โปรโตไกส์เป็นหนังสยองขวัญสุดคลาสสิก โดยเนื้อหาในหนังเล่าถึงครอบครัวหนึ่งที่ถูกปีศาจตามหลอกหลอน อ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเฮอร์มานณบ้านหลังหนึ่งในเมืองลองไอแลนด์ รัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ความหลอนของโปรโตไกส์ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะว่ากันว่าหนังเรื่องนี้ถูกคำสาป เนื่องจากเรื่องราวการเสียชีวิตของนักแสดง ที่มีทั้งเสียชีวิตระหว่างถ่ายทำและหลังจากถ่ายทำเสร็จ หนึ่งในนักแสดงนำฮีเธอร์ โอลูส ลูกสาวคนเล็กในเรื่อง ซึ่งเธอเป็นตัวละครสำคัญ หนูน้อยอายุเพียง 6 ขวบในตอนนั้น เมื่อหมอได้วินิจฉัยโรคผิดพลาดว่าเป็นโรคทางเดินอาหารอักเสบในปี 1987 ปีถัดมาหนูน้อยล้มป่วยอยู่หลายวัน ก่อนที่เธอจะล้มลงและหัวใจหยุดเต้นฉับพลัน หลังถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเด็กในซานดิเอโก โอลูสก็เสียชีวิตขณะเข้ารับการผ่าตัดจากการอุดตันของลำไส้ ซึ่งในเวลาต่อมามีความเชื่อว่าเธอน่าจะป่วยจากความผิดปกติของลำไส้มาตั้งแต่เกิด โดมินิก ดัน ที่เล่นเป็นพี่สาวคนโตของบ้านฟิลลิง ก็เป็นอีกคนที่เจอเหตุการณ์น่าเศร้า และไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในปี 1982 ดันได้เลิกลากับแฟนหนุ่มของเขา จอห์น สวีนีย์ และในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกันนี้เอง เขาเข้ามาหาเธอที่บ้าน เพื่อขอโอกาสให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน แต่ดันได้ปฏิเสธคนรักเก่าของเขาไป สวีนีย์เกิดบันดาลโทสะ คว้าคอเธอกระชากลงพื้นจนเธอหมดสติ ก่อนจะปล่อยเธอทิ้งไว้ให้เสียชีวิตในบ้านฮอลลีวูดแห่งนั้น ต่อมาฝ่ายชายได้ถูกศาลตัดสินจำคุก 6 ปีครึ่ง แต่ความเป็นจริงสวีนีย์จำคุกเพียง 3 ปีกับอีก 7 เดือนเท่านั้น บิล แซมสัน ที่เล่นเป็นเทเลอร์ พ่อหมอชนพื้นเมือง เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตหลังจากเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายหัวใจ แต่ไม่ว่าจะยังไงหนังเรื่องนี้จะต้องคำสาปจริงหรือไม่ โปรโตไกส์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังสยองขวัญที่โด่งดังในช่วงยุค 80 และเปลี่ยนมุมมองของคนดูหนังสยองขวัญในยุคนั้น ทุกวันนี้อุตสาหกรรมความบันเทิงสยองขวัญมีการปรับเปลี่ยนไปตามความน่ากลัวร่วมสมัย จนอาจกล่าวได้ว่าบ้านผีสิงยังคงเป็นสถานที่ที่เราอยากจะเข้าไปหาประสบการณ์ความหลอนและความสนุกตื่นเต้นอย่างที่เราได้เคยสัมผัสมา